กราลาลาลาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ปาไรเดอร์สตูดิโอและนี่คือแก๊งโตด้วยมันครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับผมนะครับ ช่องทอยมอนนะครับอุลตราโซเพกีสตูดิโอนะครับแล้วก็แอดมินจากเพจหน้ากากนักบิดด้วยนะครับ แล้วก็ภูมิทอยรีวิวนะครับแล้วก็น้องออยเลเซอร์ครับผม ปรบมือหน่อยแล้ว โอเคนะครับวันนี้ก็ เชิญทุกคนมาคุยกันในวันนี้นะครับเพราะว่ามีประเด็นเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องหนังเรื่องนึงนะครับ Kamen Rider OOO 10 ปีการคืนชีพของคอเมทัล คือตัวผมเองเพิ่งได้ดูมาไม่นานนี้แล้วก็อยากจะ ฟังทุกคนนะครับผมว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้คร่าวๆก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะต่อจากซีรีส์ Kamen Rider OOO เลยใช่ไหมตั้งแต่10 ปีที่แล้วเลยก็เดี๋ยวขอถามเป็นหัวข้อแล้วกันว่าแบบ ทุกคนรู้สึกยังไงแล้วก็ให้คะแนนกี่ดาว โอเคเดี๋ยวเราเริ่ม
กี่ดาวนี่กี่ดาวนี่คือเต็ม
เต็ม10เต็ม10เต็ม10 คะแนน
10 อ๋อ
เดี๋ยวเราเริ่มที่ เพกีก่อนดีกว่าเชิญคุณกีครับ
อ้าว เริ่มคนที่ไม่พร้อมด้วย
ที่ไม่พร้อมอยู่จะคุยทีหลัง
คนไม่พร้อมนี่แหละตลก
ถามว่ารู้สึกไงใช่ไหมผมเป็นคนที่ไม่ได้อินกับเรื่องโอ๊ตเท่าไหร่ตั้งแต่ดูโอ๊ตมาผมก็ไม่ได้อินกับกิมมิคที่มันออกมาตั้งแต่ตอนแรกละไม่ได้แบบว่าไปบ่นว่าแบบเอ้ยเหรียญหรืออะไรอย่างงี้นะแต่ผมดูแล้วมันไม่ได้แบบว่า enjoy ด้วยใน กับเรื่องนี้นะพอมาดู ตอน10 ปีอ่ะก็ทำให้ย้อนนึกย้อนไปในตอนที่ดูตอนจบบางฉากบางตอนอะไรเงี้ยมันคล้ายๆกับตอนที่มันเคยออกมา อย่างเช่นถ้าเห็นตอนที่ มันใช้ร่างไอเนี้ย ร่างไอ ไดโนเสาร์อะ
โซเทล่า
เออที่แม่งดูดเหรียญอะแล้วฟันอะ
อ๋อ
อันเดียวกับอันเดียวกับตอนที่ใช้เจอกับไอตัวนั้นเลยไอตัวไดโนเสาร์เลย
ไป
cutscene เหมือนกันเด้เลยเออเลยรู้สึกว่าเขาก็ทำให้แค่แบบว่า ให้เราหายคิดถึงแหละเออแต่เนื้อเรื่องก็ตรงไปตรงมาดี <laughs> ถ้าให้คะแนนก็ให้คะแนนแค่7 คะแนน
7 คะแนน้โอ้
โอ 7 คะแนน7 คะแนน
สูงนะ
ถือว่าสูงอยู่สูงอยู่
กลาง
เอามันไม่ได้ห่วยนะในความรู้สึกผมอะใครบอกว่าห่วยก็ห่วยอะแต่ว่ามันพูฟด้วยคำพูดของบท ของตัวละครไปหมดแล้วไงว่า ที่มาของแต่ละอันมันมายังไงหรือว่าเป็นอะไรยังไงเออ ก็สมเหตุสมผลของมันอะแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกชอบเลยให้แค่7
ต่อไปน้องกันครับผมรู้สึกไงบ้าง
กับ episode Z ที่เพิ่งดูไปอ่ะเป็นไงบ้าง
คือต้องบอก
เออ
ใช่ครับผมไม่ใช่
คุณต้องบินกันให้ว่อนเลยครับผม
เรื่อง
โทษโทษผิดช่อง
ต้องก่อนอื่นต้องบอกงี้ก่อนว่าโอ๊ตเนี่ยเป็น ตัวที่ผมชอบนะแต่ว่าซีรีส์ผมไม่ได้ดูจริงจังแต่ถ้า movie ผมดูทุกภาคเลย
อืม
แล้วพอมาดู10 ปีอันนี้ก็รู้สึกว่ามันมีความอึดอัด ในบทของเอจิอะ
ยังไง
พี่กีบอกว่ามันเอามาจากหลายๆฉากมันเอามาจากเหมือนให้เราคิดถึงซีรีส์ถูกต้องหลายฉากดูแล้วคิดถึงแต่เราก็รู้ๆอยู่ว่านั่นมันไม่ใช่เอจิอะ
อ๋อ เออ ใช่ เออมันไม่ใช่เอจิ
ใช่ใช่คือเดี๋ยว
มันอึดอัดอะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผมดูไปช่วงครึ่งแรกอะผมโอเคนะสนุกแต่พอรู้สึกว่าใกล้จะจบแล้วมันแบบมันแค่นี้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเอาแค่ในบทของหนังหรือเอาแค่ตัวหนังมันก็สนุกอะแต่ถามว่ามันคือ10 ปีโอสอะ มันไม่ใช่อะ <chuckles> มันไม่
อืม
อืม
ค่อยสมฐานะเท่าไหร่ ถ้าตัดเรื่อง10 ปีออกอะมันก็โอเคอยู่นะ
เขาเรียกว่า
อืม
เขาเรียกว่าคาดหวังของคำว่าสิบปีมันมะเขาเรียกว่ามาตรฐานอะของคำว่าสิบปีมันสูง
อ่า
อืม
ใช่เปลี่ยนเป็น
เออ
G Cinema episode อังคืนชีพอะไรก็ว่าไปโอเคกว่าไหม
เออ
ไม่ต้องมา10 ปีอะไรก็ได้
ใช่
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องไอ้อะไรนะ production หรือการดำเนินเรื่องด้วยความที่มันไม่ใช่ movie ใหญ่ด้วยผมนิยามได้แล้วพูดอย่างนี้ดีกว่ามันออกแนวแบบ สำนวนง่ายๆเลยอะไรสวยแต่รูปจูบไม่หอมอะ
อ๋อ
ต้องบอกว่าดีไซน์
ไม่คิดว่าจะได้ยินออกมาจากกันนะเนี่ย
ต้องบอกว่าดีไซน์ ภายนอกโอ้โหดีไซน์แต่ร่างเท่มากเบิร์ดเอ็กอย่างเงี้ยมาทำไม
เออ
อ๋อ
มาแล้ว
มาขายของ
คือมันมีตอนเรียกว่าตอนปูทางแยกของมันด้วยนะ
เริ่มแล้ว
เขามาขาย CSM รู้เปล่าเขามาขาย
4 นาทีอ่ะ
เออเขามาขายทีเดม
CSM
เอาเป็นว่าข้ามแล้วกันเอาเป็นว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่ามัน
มันไม่สุด
ใช่มันไม่คุ้ม10 ปีแล้วก็มีความอึดอัดระดับหนึ่งแล้วก็ควรจะยาวกว่านี้ควรจะให้มันลึกกว่านี้นาทีในการทำอ่ะมันทำได้ระดับโอ๊ตเป็นตัวที่
อืม
เรียกว่าไงกระแสดีด้วยตัวเนี้ย แต่ก็นั่นแหละมันไม่คุ้ม10 ปีเท่าไหร่
อืม
นะก็ประมาณนี้ครับผม
ให้กี่คะแนน
ไม่6แล้วกัน
โอเคเขาก็ขอบคุณน้องกันนะครับคนต่อไปพี่มอนครับผมเชิญเลย
สำหรับนี่นะดูโอ๊ต ถามว่าชอบไหมชอบโอ๊ตไหมก็ชอบแต่ว่ารู้สึกเฉยๆกับไอโอ๊ต10 ปีวีซีมานี้มากเพราะว่า เหมือนจะ service สุดแต่เขาก็ service ไม่สุดแต่ว่านักแสดงอะเขาตามมาแทบจะครบเลยถูกไหม แต่สิ่งที่เขา
ครบเลยดีกว่าพี่ไม่ใช่แค่
แต่ ไม่แต่ยากที่สุดอะก็คือการที่เราไปตามนักแสดงเว้ย ในกระบวนการทำงานของเขาอะ
อืม
คือยากที่สุดแล้วนะแต่สิ่งที่ง่ายที่สุดอะเขากลับไม่ทำเว้ยเช่นร่างทุกร่างอะ
อืม ใช่
service ให้ครบหน่อยได้ไหม
เออ ใช่
อ๋อ
ชุดเขามีอยู่แล้ว
เออ เออถูกต้องร่างมันก็มีไม่ครบด้วยใช่ปะ
เออใช่
เออ
เออเนาะ
มาไม่ครบ
ขอสักหน่อยเถอะอะไรเงี้ยคือมาอย่างนั้นนะให้มันชื่นใจ
คอม คอม คอม
นั่นแหละตอนแรกเห็นกาตาคิริบะใช่ไหม
อ่า
ปุ๊บมาปุ๊บมาเป็นไอชีต้า
อาโซลาท่า
เหมือง
เสือ
อาจารา
เฮ้ย ไอ้ซาโกซอหน่อยก็ได้อย่างน้อยอ่ะ
เออแล้วก็ซอ
มันก็สาม phase อ่ะสาม phase แรกอ่ะให้เราแบบชื่นใจสักนิดนึงอันนี้ข้ามล่อไปพูโตเทล่าเลย
หรืออย่างซอสู้กับราชาใส่ฟอร์มไหนมาหน่อยก็ได้เออให้แพ้ก็ได้ว่าไป
ใช่ไหม อืม ไอ ร่าง movie อ่ะของโอ๊ตอ่ะกลับทำดีกว่าด้วยซ้ำ
เออ
ไอที่มันร่าง movie ไอที่มัน
หน้างู
ที่มันเป็นวนแปลงร่างกันอะเหมือนขบวนการห้า
อาๆๆ
ราคาวานิ
สีอ่ะ อันนั้นอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เออๆ
ยังสนุกกว่าเลย <laughs> สนุกกว่าเยอะเลย
เออเออ
เออคือมันอย่างนี้พี่ในเรื่องอะ ที่มันไม่ใส่เพราะว่าเหรียญ มันอยู่ในตัวราชาพี่
อืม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 
และที่ดึงออกมาได้อะมันดึงมาแค่นั้นเออ
เข้าใจเข้าใจ
บทมันเลยพรูฟไปเป็นอย่างนั้นเราก็เลยไม่ได้เห็น
เหมือนเขาจงใจอ่ะแบบว่าแต่จริงๆเขาจะทำให้มันเป็นแบบที่กีพูดก็ได้เอ้ยทำอยู่แต่ว่าเป็นแบบที่เราพูดก็ได้เพราะว่า เราไปล้วงอ่ะเราจะหยิบอะไรก็ได้เขาจะทำ CG อะไรมาก็ได้แต่เขาไม่ทำไงแล้วก็แบบ
อืม
ความสมเหตุสมผลนะในช่วงแรกอะโอ้โหเขาสู้กันจะเป็นจะตาย พอตัดปุ๊บมาคุยกันได้ไงวะมึงหนีมาตอนไหนวะ อยู่ดีอะอังเกิดขึ้นมาปุ๊บ เอจิอะไรบางตาก็ไม่รู้
เออ
ตอนแรกอะ
มันแปลกๆตั้งแต่ตรงนั้นแล้วแล้วรู้สึกมันมีไม่ใช่
ใช่ ใช่ใช่ใช่มันก็เลยแบบที่มาที่ไปมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลแล้วก็บวกกับการ service แต่ว่าถามว่าในตอนจบที่มันน่าเศร้าขนาดนั้นน่ะเรารับได้ไหมเรารับได้นะถ้าเกิดแบบมันทำแบบ
อืม
ดีแล้วก็ตอนจบอะเราคิดว่าเออมันก็อย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาไปเนี่ย เขาจะมาอีกจักรวาลหนึ่งก็ได้เขาจะเราอะไรก็ได้
อืม
เขาจะหยิบตรงไหนมาเล่นก็ได้ถ้าเขาอยากจะกลับมา
จักรวาลไรเดอร์มันกว้างไปแล้วอะตอนเนี้ย
เออแ
ใช่
แล้วยิ่งนั่นแหละ
ค่นั้นเอง
คือ
What if What if Rider
ยิ่ง มันยิ่งน่าเสียดายมันยิ่งน่าเสียดายตรงตอนจบนั่นแหละคือมันจบอย่างนั้นมันควรจะมีเส้นทางที่มาที่มันดีกว่านี้
แต่ แต่ ถ้าทุกคนสังเกตนะเวลาโอ๊ตไปโผล่
อืม
The Movie ไหนก็ตามนะ
มุกมี
มัน เวลาโอ๊ตไปโผล่ The Movie ไหนก็ตามนะมันจะแบบโครงเนื้อเรื่องเส้นหลักตลอดเลยนะสังเกตปะ
อืม อืม
ครับ
อืมอืม
เออ
นี่แหละก็เป็นเรื่องที่ อยากจะพูด นิดๆหน่อยๆไม่ได้เกลียด
เส้น เส้นเรื่อง The Movie อ่ะที่ทำมาจากหลังหลังโอ๊ตจบอ่ะแม่งทำดีนะเขาเรียกว่าเดินมาให้แบบว่าดูเอจิแม่งกับ เหนื่อยกับ เรื่องนี้มามากอ่ะ
ขนาดบางภาคไอ้ภาคที่มันเป็นวิสาจกับโฟเซ่มันคือมาไม่แปลงร่างยังดูดีเลย
จะ
ใช่
อืม
ใช่ครับพี่ครับ
เออ มากระโดดเตะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออ
อืม
จำไม่ได้แล้วแต่นั่นแหละมันไม่แปลงร่างยังดูดีเลย
อืม
ให้เท่ากันเลย6
หกเนาะ
ดาวใช่แต่ว่าไม่ได้เกลียดนะอย่างนี้ก็รับได้ อืม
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 นักแสดงก็เล่นดี ฮินะจังน่ารักดีอะไรเงี้ยโกโต้แก่ไปหน่อย
แต่บ้านเรานะผลออกไปทางลบเยอะนะ
อื
ส่วนมากจะเห็นออกไปทางแบบทางไม่ชอบ
อ่าไม่ชอบ
คนต่อไปเชิญแอดออดครับผม
จริงๆแล้วก็รู้สึกแบบเหมือนหลายๆคนนะมันเหมือนกับว่า ด้วยความที่สาเหตุผมคิดว่าด้วยเวลาเนื้อเวลามันมีจำกัดมันมีแค่หนึ่งไม่ถึง1ชั่วโมงด้วยซ้ำ แล้วกว่าจะปูกว่าจะ
อืม
เฉลยปมอะไรทุกอย่างเนี้ยมันไม่ครบถ้วนทุกอย่างมันก็เลยดูรีบแล้วก็ผิดที่ผิดทางไปหมด ทั้งที่ความจริงแล้วองค์ประกอบที่จะเอามาใช้ได้มันดีมากทั้งตัวนัก
อืม
อืม
แสดงทั้ง ประเด็นที่ทิ้งไว้ตั้งแต่ซีรีส์อะไรเงี้ยครับคือทุกอย่างมันโอเคหมดเลยแต่ว่าอันนี้คือพยายามมองในแง่ดีแล้วนะที่ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบเนี้ยครับ
อืม
ด้วยความที่เวลาเล่ามันน้อยมันก็เลยไม่มีเวลาปูอะไรมาเลยมันไม่มีบอกมาเลยว่าทำไมอยู่ดีราชาคืนชีพขึ้นมา
อ่า
เออมันก็ไม่ได้มีที่มาที่ไปอะไรเยอะ แล้วทุกอย่างด้วยความที่มันผิดที่ผิดทางไปหมดแทนที่มันจะดี มันก็เลยดูสับสนวุ่นวายไปหมดอ่ะอย่างยกตัวอย่างอันแรกเลยปกติแล้วเรื่องโอ๊ตเนี่ยผมว่าฉากต่อสู้เขาสนุกนะ แต่พอมานี้ผมมีความรู้สึกว่าตอนต่อสู้กันอ่ะมันดู
อืม
เหมือนเด็กต่อยกันเลยยังไงไม่รู้ว่ามันดูแบบ มันดูยั้งๆอ่ะ
อ๋อ
มันใส่ไม่เต็มที่อะครับ
อืมเขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนทีมด้วยแหละ
มันมีความแบบกล้าๆกลัวๆในการแบบออกหมัดหรือการล้มตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะมันเลยดูแบบคือเหมือนยั้งๆกันนะครับพอนึกภาพมันออกใช่ไหม แล้วก็พาจาดอ Eternity เนี่ยโอเคมันสวย แล้วก็เอฟเฟกต์ CG ตอนแปลงร่างโอเคสวยนะแต่ตอนที่ใช้ท่าไม้ตายอ่ะผมว่ามันดูง่ายมากเลยมันเหมือนแบบโผล่เข้าไปแบบบินเข้าไปอ๋อแล้วก็เตะปุ๊บมันไวมากอ่ะมันแบบเตะปุ๊บไอ้นั่นตายแล้วอยู่ดีฉากตัดมากระโดดมาลงอีกที่นึงผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเตะยังไงแล้วอยู่ดีมันวาร์ปมาอยู่ตรงเนี้ยก็เลยงงมากและไอ้ที่ตลกที่สุดเลยตอนแรกเลยที่เบิร์ดเขาวิ่งเข้าไปสู้กับ กีด4ตัวแล้วก็ราชาโอ๊ต800ปีคือไม่ทันได้สาวหมัดใครเลยโดนลุมกระทืบแล้วก็ตัดไปเลยไม่มีบอกว่าแบบรอดมาได้ยังไงแบบไม่มีบาดแผลอะไรด้วยนะผมก็งงว่ามันรอดมาได้ยังไงวะมีประตูวาร์ปเหรอ
ใส่เหล็ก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 ไว้
มันมีความแบบรีบอ่ะคือมันไม่เล่าอะไรเลยไงมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบคนดูกำลังจะบิ้วให้คนดูรู้สึกอินละอ่ะไม่อินละหรืออย่างตอนฉากที่อันนี้พูดได้เลยใช่ไหมคือแบบว่าเออย่างเอจีตายอย่างเงี้ยครับ คือโอเคผมไม่ติดนะถ้าการที่ตัวละครใดตัวหนึ่งในเรื่องมันจะตายแต่ว่าการที่เอาตัวละครมาตายแต่ว่าไม่สามารถสร้าง Impact ได้มันคือความผิดพลาดอย่างมหันต์เลย และนี่ก็ผมคิดว่ามัน
อืม
ถูกต้อง
เป็นสิ่งที่หลายคนไม่ชอบที่สุด ไม่ได้เสียใจเลยนะมันรู้สึกแบบฮะ เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าหน้าทุกคนต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลยแบบคือมันเหมือนบทมันยัดเยียดให้ดราม่าฮะจะพยายามจะให้ดู
เออ
dark แต่ว่ามันเหมือนยัดเยียดเกินไป หรือเขาอาจจะไม่ยัดเยียดเกินไปแต่ช่วงระยะเวลาของการเล่าเรื่องมันสั้น
อืม อืม
คิดว่ามันเป็นคอหลักเลยที่ทำให้แบบทุกอย่างมันดูพังไปหมดสุดท้ายตอนถึงฉากจบละที่เอจิก็จากไปละคือตอนนี้คือโลกมันกำลังแบบกำลังแบงก์กำลังแบบวุ่นวายโกลาหลไปหมดเลยก็ไม่มีเล่าต่อด้วยนะว่าพวกเอจิจะทำยังไงเอ้ยพวกอังพวกฮีนะจะทำยังไงต่อก็คือตัดไปที่
อืม
ฮินะกับอังแล้วก็จบไปเลย แล้วเพลงก็ขึ้นเป็นเพลงเศร้ามาสักพักหนึ่งแม่งกลายเป็นแบบเวอร์ชันปกติคือผมปรับอารมณ์
นั่นไงมันมาอีกแล้ว
มึงมาที่หลังปุ๊บมึงตัดผมโชว์พวกกูด้วย
ช้า
เหี้ย
คลิปเลยนะทุกคลิปเลยนะตัวละครลับอ่ะ
นำต่อต่อ
ต่อเลยนะ
ประมาณนี้ครับคือทุกอย่างมันดูรีบไปหมดมันก็เลยทำให้แบบ อะไรก็ออกมาแบบไม่สุดไม่เข้าที่ไม่เข้าทางสักทีมันก็เลยส่งผลให้หนังไม่ถูกใจหลายๆคน ถ้าให้พูดตามเนื้องานก็คือ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่แต่ถามว่ามันดูได้ไหมโอเคมันดูได้ก็ดูแบบให้หายคิดถึงตัวละครอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถามว่ามีความประทับใจอะไรมูวี่ไหมไม่มีเลย ก็ของผมให้ 5.5 กัน
น้อยลงไป
ก่อนที่เราจะไปคนอื่นนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องพัดจากเมดทอยผู้มาสายตลอดกาลครับผม
โอ้ไม่มี
สวัสดีครับ
ตรงเวลาไม่
มาทำไมครับ
ตรงเวลาไม่เคยมีจริงเราคนนี้
อ่ะโอเคคนต่อไปนะครับแอดการ์ดครับผมเชิญเลย
แอดพอร์ตไม่พูดหมดแล้วมันจะพูดอะไรดีทีเนี้ย
ถ้าไม่รู้จะพูดอะไรเอาแค่ชอบไม่ชอบ แล้วก็กี่
สั้น
ก็ไอมีก็มีอะไรแต่ว่าเริ่มมาก่อนก็คือมันจะมี prologue ของเรื่องให้ดูใช่ไหม มีอันแรกเป็นของโอ๊ตของโอ๊ตเนี่ยพูดตรงว่าดูไม่รู้เรื่องเลย เหมือนกับดูในซีรีส์เป๊ะเลยแล้วก็ของเบิร์ดที่เปิดตัวเบิร์ดเอ็ก อันนี้ก็พอเขาอยู่ในเราตั้งความหวังกับร่างนี้ไว้มากว่ามันต้องออกมาเท่
ถั่วต้ม
แล้วก็หนังหลักเลยใช่ไหม พอหนังหลักเนี่ยเข้ามาผมก็เห็นว่าเอจิกระโดดเตะ เอ้ยฉากเนี้ย ชอบอยู่ฉากนี้มันนึกถึงตอนสมัยที่แบบว่า ดูซีรีส์โอ๊ตอ่ะ แล้วพร้อมกับเสียงเซียเซียเนี่ย เสียงเนี้ยอาจจะเป็นเอกลักษณ์ของเอจิ แล้วทีเนี้ยพอดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงที่รู้ว่าตัวจริงของเอจิคนนั้นน่ะมันคืออีกคนนึงเราก็แบบ อ้าว มันเล่นงี้เหรอ
มันอึดอัดบอกแล้วตรงนี้มันอึดอัด
มันจะแบบ นิดนึง
นี่มันกรีดนะเว้ยไม่ใช่ Imagine แม่งสิงแม่งไปปล่อยผมเนี่ย แล้วทีนี้แบบว่าการต่อสู้อะไรเงี้ยพอเวลาเราเห็นเขาใช้ combo อะไรต่างๆในการต่อสู้เนี่ยมันจะเริ่มไม่อินละเพราะว่ามันเฉลยการตัวตนที่แท้จริงของเอจิไปแล้วว่าข้างในนั้นเป็นใคร เวลาดูการต่อสู้มันก็แบบ ไม่ค่อยอินเหมือนกันที่เอจิได้ไปสู้เอง เสร็จปุ๊บพอหลังจากนั้นเนี่ยความหนังหมามันต่อจากนั้นความหนังหมาต่อจากนั้นมันคือ
อืมครับ
ก็คือการหักหลังของโกด้าใช่ไหมเออทีเนี้ยบทตัวร้ายมาอะไรมันก็มาเต็ม เอจิคุยกับอังแค่แป๊บเดียวแต่ว่าเอาจริงๆป่ะ บทพูดแต่ดูดิจิมอนยังร้องไห้กว่าเลย
อืม
เข้าใจเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทพูดหรือว่า แบบประโยคสนทนาเนี่ยต่อให้เขาแปลมาเป็นซับเรานั่งอ่าน ตอนนั้นนั่งดูดิจิมอนมันก็นั่งอ่านแม่งก็น้ำตาไหลตามนะแต่พอเป็นโอ๊ตเนี่ยมันก็แบบ แล้วไงต่อ
อืม
แต่พอไปถึงตอนที่แบบว่าแปลงร่างแล้วเป็นอิทาจาดอผมชอบสุดแล้วคือฉากนี้ก็คือตอนที่มันเป็นเสียงประสานกัน เป็น
อ่า
ที่เสียงแปลงร่างไม่จะปกติจะเป็นเสียงของไดเวอร์แต่อันนี้เป็นเสียงของเอจิกับอังประสานกัน
อ่า
ก็ชอบตรงจุดนี้และก็ขัดใจอีกจุดหนึ่ง ก็คือทำไมต้องมี stand เอจิ
อ๋อ
การต่อสู้มันเลยดูไม่ smooth เท่าไหร่
เขาจะ reference
นี่ไงก็เล็บก็ตอนสุดท้ายไง
ก็มี มันก็มี stand อังมาช่วยสู้ใช่ไหม
รวมๆก็เรื่องนี้ให้เป็นตีเป็น ให้คะแนนไป 6.5
โอเค
ยังไม่ถึง7อีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
โหดร้ายแล้ว
คนต่อไปนะครับเชิญน้องออยเลเซอร์
ไม่ชอบเลยอ่ะรู้สึกไม่ชอบ ต่อให้ดู prologue ก็ไม่ชอบรู้สึกว่าพอดูใช่ปะรู้สึกเนื้อเรื่องมันเร็วไปอ่ะ เร็วแบบ1 2 3ไปเร็วมาก แป๊บๆจบแล้วแล้วก็ รู้สึกไม่ชอบ combo อ่ะรู้สึกว่าพอมาภาคเนี้ยรู้สึกว่าน่าจะเหมือนที่พี่บอลว่าเลย
4 หาร 3บอกว่า
น่าจะแบบมาทั้ง จากโกโซอะไรพวกเนี้ยมาแบบไม่ครบรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยเรื่อง combo ของโอ๊ตแล้วก็เรื่องของโกด้าด้วย แล้วก็ราชาเรื่องของราชารู้สึกว่าไม่ปูอะไรเลยต่อให้ดู prologue ก็ดูไม่รู้เรื่องแล้ว บางคนก็ไม่ได้ตามก็อาจจะงงๆหน่อยตัวชอบถ้าชอบวะชอบเหมือนน่าจะเป็นทาจาดอเนี่ย ร่างใหม่มันสวยจริงรู้แหละว่าขายของแต่มันสวยสวยมากแล้วก็ชอบตอนที่เพลงที่สองคนร้องทั้งอังกับเอจิร้องด้วยกัน
อ่ะให้กี่คะแนนออย
ให้ อันนี้ให้5จริงนะ
โอ้ให้5มึงก็ถือว่ามึงพูดมาขนาดนี้มึงก็ให้เยอะแล้วจริงๆ5
คะแนนแล้วก็เพลงปิดไม่ชอบอยู่ดีเพลงซึ้งไอ้เหี้ยอยู่ดีเพลงซึ้งเสร็จไอ้เหี้ยอยู่ดีเป็นโอพีโอเฉย
เพลงโอพีโอ
แบบอะไรวะ เพลงแบบวิวอุตส่าห์วิวมา จบเลย
โอเคคนต่อไปน้องภูมิครับผมเชิญเลย
มีอะไรพูดเยอะเลย
สรุปว่ารีไวจะขายตอนไหน
เฮ้ยขายตอนนี้
เลย
เอาโอ๊ตก่อนเอาโอ๊ตก่อน
ฉัน
ตัวละพันไปตอนเนี้ยเลยไป
ไม่เอาไม่เอา ไม่มีความต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ดูซีรีส์โอ๊ตเนี่ยบ่อยมากนะ
เดี๋ยว
ซ้ำบ่อยมาก แล้วก็เรื่องเนี้ยมันแม่มีแต่ความผิดหวังทั้งนั้นเลย อย่างแรกเลยคือ combo ของโอสที่ถ้าเทียบกับ The Movie อันก่อนอะที่ มีร่างอุราคาวานิออกมา คือ อันนั้นอะดูอลังกว่าอีก ถ้าเทียบกับอันนี้
อ่าใช่
ก็เรื่องความปะติดปะต่อของเนื้อเรื่อง The Movie อันเนี้ย ตัดไปตัดมามันทำให้ดูแบบงงๆอะ แล้วก็ Bird X คือตอนดู trailer ก็คือแบบเฮ้ย ร่างใหม่เบิร์ดว่ะ มันต้องเก่งแน่ๆเลย หรือมันต้องโหดแน่ๆเลยอะไรอย่างงี้ มันเป็นกระสอบเลยไม่ต่างอะไรกับดีเกตกูเลย เออก็ประมาณนี้ก็คือแบบผิดหวังอ่ะ แล้วก็ สิ่งที่ชอบมีแค่อย่างเดียว คืออาจารดอ Eternity
นั่นไงเห็นป่ะ
ทำยังไงใครไม่ชอบไอ้ทาจาดอเมืองล่างเนี่ยใครไม่ชอบ
มันดีที่สุด มันน่าจะดีที่สุดของ movie นี้แล้วมั้งใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีเรื่องไอ้เนี่ยฉากต่อสู้อ่ะ ของคูโททิล่าที่แบบดูดเหรียญแล้วก็ฟันอ่ะ แล้วก็รวมถึงฉากที่เอจิมาต่อยเป็นเหมือนแบบ stand อ่ะ มันทำให้คิดถึงในซีรีส์มันอิงมาจากตอนจบนั่นแหละ เพราะว่าไอ้ท่าฟันอะไรก็แล้วแต่มันมาจากตอนจบของโอ๊ตหมดเลย ก็ประมาณนี้คือแบบหลักๆก็คือคะแนนนะผมให้5คะแนนเหมือนกัน
โอเคก็ต่อไป ถึงคราวผมแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวขอแบ่งเป็นส่วนๆก่อนส่วนแรกก็คือ เนี่ย รู้ว่าเนื้อเรื่องมันต่อกัน แล้วก็จริงๆเป็นคนที่แบบไม่ได้คาดหวังอะไรมากเลยกับเรื่องนี้นะเอาจริงดูแบบเป็นคนถ้าจะเป็นคนท้ายๆในตี้นี้เลยด้วยซ้ำนะ ได้ดูแล้วก็รู้สึกอย่างที่ทุกคนรู้สึกจริงๆว่ามันไม่ค่อยสมกับ10ปีเท่าไหร่แล้วไอ้ช่วงระหว่าง10ปีเนี่ย ในระหว่าง movie ต่างๆเนี่ยเหมือนเขาพยายามเกริ่นมาตลอดเกริ่นให้เราแบบ บิวเรามาตลอดอะแล้วเหมือนกับจะมาตบจังหวะเนี้ย แล้วแบบทำได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเท่าไหร่ แล้วก็ในเรื่องของใช่ในเรื่องของความปะติดปะต่อของเนื้อเรื่องด้วยไม่มีการบอกที่มาที่ไปอย่างชัดเจนอันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว แล้วก็แบบ มัน time skip เร็วมาก เร็วจนแบบว่าถ้าแบบเผลอหันไปดูดน้ำทีนึงบางทีอาจจะแบบตามไม่ทันเนื้อเรื่องก็ได้อย่างเงี้ยอันนี้คือแบบเท่าที่ดูอ่ะเนี่ยยังรู้สึกว่ายังค่อนข้าง enjoy นะดูไปแล้วยังรู้สึก สนุกไปแล้วช่วงครึ่งแรกอย่างที่การบอกว่ามันค่อนข้างทำได้ดีแล้วซีนหนึ่งมันมีซีนหนึ่งที่ชอบมากก็คือเป็นซีนที่แบบ อังพาฮินาจังอ่ะมาเจอเอจิ แล้วเหมือนกับฮินาจังพูดประมาณว่าแบบนึกถึงตอนสมัยเก่าๆเนาะแล้วมันก็เป็นภาพ flashback ขึ้นมา อันนั้นบิวได้บิวนี่ได้อยู่
สรุปบิวหรือโอ๊ตครับเนี่ยงงเหมือนกัน
บิวอารมณ์คุณโอ้ย
โอเคเห็นมันเงียบๆไง
คือเราไม่ได้ดูจริงจังซีรีส์จริงจังแต่ว่าเราพอจะ นึกภาพซีนนั้นออกอะว่าเออฮินาจังมันหมายถึงอะไรเงี้ยแล้วมันแบบพอนึกย้อนกลับไปเออมันชวนให้คิดถึงเหมือนกันแล้วก็ส่วนดีของเรื่องนี้เหรอผมว่า น่าจะเป็นแค่ซีนนั้นแหละแล้วก็ นอกเหนือจากทาจาดอเอทานิตี้ก็เฉยๆนะเพราะรู้สึกว่าทั้งความเท่ตัว character เองแล้วก็ CG เองเหมือนมันไปยัดตรงนั้นหมดเลยอะตรงทาจาดอเอทานิตี้หมดเลยอะพอดูจบแล้วก็ <laughs> จบอย่างนี้จริงๆเหรอแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยอินด้วยแหละด้วยความที่ว่าเอจิอ่ะมันไม่ใช่เอจิคนเดิมที่เรารู้จักถ้าแบบสรุปรวมๆก็จะรู้สึกประมาณว่าแบบรู้สึกเฉยๆไม่ได้ไม่ชอบไม่ได้เกลียดแล้วก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นถือว่ายังดูได้สนุกสำหรับส่วนตัวนี้นะ ถ้าให้คะแนนผมให้คะแนนอยู่ที่ผมให้ 5.5 ว่ะ
ครับผม ครับผมเลย
5.5 คือแบบว่าไอ้จุดห้าที่เกินครึ่งมาเนี่ยคือซีนฮีนะจังล้วนๆเลย
โอ้
เราจะต้องถามสมาชิกของเราอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ใครอ่ะ
อ่ะ
ใครอ่ะพี่ใครอ่ะพี่ใครอ่ะ
ใครอ่ะ ใครก็ครบแล้วใครไม่มีใครแล้ว
เอางี้
เออ
เอาโอเคพัดมาแล้วเดี๋ยวเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราตอนเนี้ยคือมันใกล้จะจบแล้วเดี๋ยวพี่ถามคำถามคำหนึ่งตอบแค่ว่าชอบไม่ชอบพอพัดชอบโอ๊ต10 ปีหรือไม่ชอบตอบ
ไม่ชอบครับ ไม่ชอบครับ ไม่ชอบครับ
โอเคนะครับลาไปลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม
โอเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไว้แชร์กันด้วย
สวัสดีครับ
โดจะบ้ามึง
มาทำไม
วันพัดจ่าย
นี่แหละครับเบิร์ดเอ็กมันก็มาแบบพัดนี่แหละครับ
เออ <laughs> อยากชอบ
เนี่ยเนี่ยแหละเบิร์ดเอ็กมันก็มามึงอ่ะ
โอเค
ผมเพิ่งนึกได้มันตัดไปตัดมาไวหมดใช่ไหมจนเราลืมพูดถึงอะไรไปรู้ป่ะไอ้กีดสี่ตัวที่แม่งมาทำไมก็ไม่รู้อะ
เออเออเออ
มา ให้พระราชาดูดแค่นั้นจบ
เออนั่นแหละก็พอกันอ่ะพอกับไอ้พัด
คือ มันไม่ make sense ตรงที่ว่าชาติไอชาติที่แล้วอะเมื่อ800 ปีที่แล้วแม่งกระโดดราชาเก็บ พอมันคืนชีพมาพร้อมราชามึงก็ยังเสือกไปรับใช้มันอีกเจ็บไม่จำ
แทนที่มาเข้าข้างพวกพระเอกแล้วหน่อยอะไร
แต่มันไอกรีดเนี่ยไอสี่ตัวเนี่ย มันออกมานานแล้วนะ มันออกมาราชาตั้งนานแล้วไงแล้วโลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วไงเออพอมันมาในเนื้อ
ว่า
แต่มัน
ในเรื่องให้เราดูเนี่ย
ไม่เล่าไงมันไม่เล่าอะรู้ว่ามา
เนี่ย
มันไม่เล่าเออใช่มันไม่เล่า
นานแต่มัน เสือกไม่เล่าไง
เก็บเมื่อกี้ลิ้นพันกัน <laughs> ไม่รู้เรื่อง